พอเรามาที่โปรแกรมนะคะ Q คิว เอ็ม for Windows มันก็จะมีโมดูลที่เป็น waiting line นะคะ ก็คือบทที่เราเรียนนะคะ ก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ เอ็ม เอ็ม วัน exponential service time นะคะ ซึ่งเราเรียนไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว แล้ววันนี้เราเรียนอะไร เอ็ม ดี วัน constant นะคะ constant service time นะคะ แล้วก็ มีอะไรอีก เอ็ม จี วัน นะคะ ก็คือตัว service time เป็น general service time ก็สามารถหาได้นะคะ ก็คือเป็นการให้ข้อมูลเท่านั้นเองนะคะ เอ็ม อี เค วัน นะคะ ก็คือเอ่อ service time เป็นแบบการแจกแจงแบบ Erlang แต่เราก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ เอ็ม เอ็ม วัน กับ เอ็ม เอ็ม เอส เนี่ยจะใช้บ่อยนะคะ แล้ววันนี้ที่เราเรียนมีอะไรอีกนะ มี เอ็ม เอ็ม วัน with finite system size นะคะ ก็คือ แถวคอยนะคะระบบระบบเอ่อความยาวแถวคอยมันจำกัดนะคะ เช่นอะไรบ้างนะคะ เช่นกรณีที่สมมุติว่าครูมีครูเปิดร้านทำฟันนะคะ แล้วก็มีเตียงทำฟันอยู่สักสี่เตียงนะคะ แล้วก็มีที่นั่งให้ลูกลูกเอ่อ คนไข้เนี่ยอยู่ สิบที่นั่งนะสิบที่นั่งกับสี่เตียงก็ทั้งหมดสิบสี่ที่นั่ง เพราะฉะนั้นก็จะเป็นลักษณะ finite system size นะคะ ก็คือความยาวแถวคอยเนี่ย ทั้งคลินิกครูเนี่ยได้แค่สิบสี่คนเท่านั้น เพราะฉะนั้น จำนวนที่มันจำกัดตรงนี้เราก็สามารถใช้เป็น เอ็ม เอ็ม วัน แล้วก็แบ่งเป็น เอ็ม เอ็ม วัน อันนึงนะคะ นะคะ แล้วก็เป็น เอ็ม เอ็ม เอส นะคะ กรณีที่เป็น finite system size นะคะ อีกกรณีหนึ่งก็เพิ่งเรียนไปก็คือ เอ็ม เอ็ม วัน with finite population ก็คือ ลูกค้าจำกัดนะคะ โดยส่วนใหญ่ที่เราทำลูกค้าไม่ค่อยจำกัดถูกไหมคะ ก็จะเป็นกรณีที่ลูกค้าจำกัดเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะคะที่ที่เราทำไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะ ใช้ข้อมูลนะคะ แล้วเราสามารถที่จะเลือกสองโมเดล เช่นเราวิเคราะห์ เอ็ม เอ็ม วัน กับ เอ็ม เอ็ม เอส เอ๊ะจะมีหนึ่งเซิร์ฟเวอร์หรือสองเซิร์ฟเวอร์ดีนะคะ เราก็สามารถที่จะวิเคราะห์หาค่าได้นะคะ ทีนี้เรากรอกข้อมูลนะคะเราก็กรอกข้อมูลแบบ เราเราใช้เป็น เราทำไม่พุ่มก็ได้นะคะ M M วัน with finite population นะคะ finite ไหม with เอ็ม เอ็ม วัน with finite population เมื่อครู่นะคะเขาก็ถามว่าเรามีต้องการวิเคราะห์ที่มันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยไหมนะคะเราก็สามารถบอกได้นะคะ เราก็คลิกเข้าไปนะคะ ถ้า use cost มันก็จะมี cost ให้ใส่เป็น service cost กับ waiting cost นะคะ แล้วของเราเป็น เอ็ม เอ็ม วัน with finite population นะนะคะ arrival per Arrival rate per customer เป็นเท่าไหร่นะคะเมื่อครู่เมื่อครู่เป็นเท่าไหร่เนาะ arrival เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ service time เป็นเท่าไหร่นะคะ service time ก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสองก็คือ ศูนย์จุดห้า นะคะ number of service เป็นเท่าไหร่นะเป็นหนึ่งนะคะ population size นะคะเมื่อครู่เป็น printer มีห้าเครื่องใช่ไหมใส่ไปห้า service cost ก็มีนะคะเมื่อครู่ service cost ก็คือดาวตัวที่เราต้องจ่ายเทคนิค technician นะคะ technician นี่จะเป็น cost ที่เป็นเรื่องของ service cost นะคะก็คือ ยี่สิบห้า เหรียญถูกไหมคะ per hour แล้วก็ waiting cost นะ waiting cost เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ per hour นะคะเราก็สามารถวิเคราะห์ได้หน่วยเป็น hour นะเปลี่ยนได้ second minute day weekend weekly นะคะ monthly quarter นะคะ year นะคะก็สามารถทำได้หลังจากนั้นเราก็ solve นะคะปึ๊บมันก็ออกมานะค่าเมื่อครู่นะคะมีอะไรบ้างนะคะก็สามารถคำนวณหาค่าออกมาได้นะคะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดห้า หนึ่งนะคะได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า average service utilize นะคะ แอล คิว นะ แอล คิว คือ ศูนย์จุดสอง นะคะ แอล เอส ถูกต้องนะคะ L เฉยๆก็คือ ศูนย์จุดหกสี่ นะคะ ดับเบิลยู คิว นะในหนังสือเขา ศูนย์จุดหนึ่งสาม เนาะอันนี้ได้ ศูนย์จุดเก้า เอ่อ เก้า เก้า หนึ่ง อันนี้ได้ เก้าสาม นี่ก็จะเป็น สองจุดเก้าสาม นะโอกาสที่จะไม่มีลูกค้าเป็น จุดห้าหกสี่ โอเคนะคะ effective arrival rate นะคะอันนี้คือค่า อันนี้เราไม่ได้เรียนเนาะแล้วก็จะมี average service utilize นี่คือค่า low นะคะค่า low ค่า low ก็จับตัว lambda ส่วน mu นะคะส่วน mu มาอันนี้เป็น labor เป็น total cost นะคะอันนี้ก็ per hour เหมือนกันนะคะเดี๋ยวครูขอสลับนิดนึงครูขีดก่อนอยากจะ edit ใช่ไหม edit data ไป edit แล้วก็ solve ใหม่ได้ค่าไม่เท่าแต่อันนี้น่าจะใกล้เคียงมากกว่า อ๋อใช่เพราะว่าตัวศูนย์จุด waiting cost นะคะคือรอคอยใช่ไหมเทคนิคก็ต้องรอคอย ยี่สิบห้า per hour แล้วก็ printer downtime ก็จะเป็น service cost นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ คือไม่ตรงเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวไม่รู้ว่าในหนังในในในสไลด์ผิดหรือว่าแต่ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกว่าเมื่อครู่นี้นะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นลักษณะของตัวอาจจะปัดเศษนะคะ ที่ไม่เท่ากันนะคะ Service cost per time ก็ถูกแล้วนะคะ time เป็น hours นะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการใช้โปรแกรมนะที่จะช่วยเราได้นะคะมันก็ค่อนข้างง่ายนะค่อนข้างง่ายไม่ไม่ยากอะไรนะคะก็อาจจะลองตัวอย่างอื่นๆนะคะที่เราทำมาแล้วนะคะเช่นทำเป็นตัว ตัวแรกเลยนะคะ Arno Muffler Shop นะคะอันนี้เป็น เอ็ม เอ็ม วัน เนาะอันนี้ไม่มี cost เดี๋ยวครูหาดูก่อนว่ามี cost ไหม customer waiting cost นะคะก็มีสมมติ use cost ด้วยนะก็เป็น เอ็ม เอ็ม วัน นะ arrive to นะคะแล้วก็เลยอันนี้คือคือตัวอย่างที่อยู่ในสไลด์ของเรานะ server มีเป็น single server นะครูเลือกโมเดลผิดเหรอใช่ถูกแล้วนี่แล้วก็ service cost นะคะ service cost เป็น nine nine per hour แล้วก็อันนี้เป็น four per hour เอ่อ ten per hour ก็ส่งนะคะก็ได้ค่าใช้จ่ายมานะคะเดี๋ยวครูขอเช็คก่อน แอล คิว จุดจุดห้าโอเค มาจากสี่หนึ่งสอง average time in the system ก็คือเท่ากับหนึ่งถูกนะคะก็คือค่า L ลูกค้านะคะเราเราย้อนไปดูตัวอย่างก่อนหน้านี้นะคะ เอ็ม เอ็ม วัน นะคะ ดับเบิลยู คิว ก็ถูกต้องนะคะจุดสองห้าคือ สิบห้า minute นะคะเก้า เก้าร้อย second นะคะแล้วก็ ดับเบิลยู คิว นะคะ W ดับเบิลยู คิว ไปแล้ว W เฉยๆจุดห้าถูกต้องนะคะแล้วก็ probability of time นะที่ empty empty เป็นศูนย์นะคะแล้วก็ถ้าเราอยากจะหา อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายนะ cost labor นะ in system ก็เอาเอ่อ cost of labor กับคูณกับค่าใช้จ่ายในการคอยนะคะคอยค่าใช้จ่ายในการคอยเท่ากับ with เอ่อ เสีย สิบ สิบเหรียญนะคะ สิบเหรียญถ้าเขาคิดเป็น per day สิบเหรียญค่าใช้จ่ายสิบเหรียญคูณกับสี่ชั่วโมงนะคะก็จะเป็นสิบเหรียญ สี่สิบเหรียญต่อต่อวันนะคะวันหนึ่งสี่ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น service cost นะคะ service cost ก็จะเป็น เอ่อ in system นะคะ อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายกรณีที่รอทั้งระบบกับรอในแถวคอยนะคะทีนี้ถ้าเราจะหา solution นะคะ หา P นะคะความน่าจะเป็นที่จะมีลูกค้าศูนย์คนจุดห้า หนึ่งคนจุดสองห้า สองคนจุดหนึ่งสามห้า สามคนจุดศูนย์หก สี่คนห้าคนหกคนนะคะก็สามารถหาความน่าจะเป็นที่จะมีลูกค้าในระบบได้ นอกจากนี้เราก็สามารถหากราฟนะคะที่จะมีลูกค้าศูนย์คนหนึ่งคนสองคนสามคนได้ก็จะเป็นแบบ exponential เห็นไหมคะ E ศูนย์เนี่ยจะเป็นรูปแบบ exponential เลยนะคะเมื่อ มีหาที่จำนวนลูกค้ามากๆนะคะมันก็มีค่าเป็นลู่เข้าสู่ศูนย์นะคะ อันนี้ก็จะง่ายมากนะคะในการที่เราจะ ใช้โปรแกรมในการหา หาค่านะคะ ก็มา ดู เอ๊ะครูยังไม่ได้ไอ้นี่ให้เราใช่ไหม เอ่อครูต้องไปเปิดตัวรับการบ้านใช่ไหมเหลือหรือเปิดไปแล้วนะ เปิดไปแล้วสิเปิดไปแล้วเปิดไปแล้วไอ้ crashing project crashing project เปิดไปยังลูก
ยังนะคะอาจารย์
ใช่ไหม เดี๋ยวจะทำให้เลยเดี๋ยวนี้เลย วันนั้นน่าทำทิ้งแล้วมันก็ค้างครูก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นเพราะอะไรก็เลยเลิกทำไป อ่ะทีนี้เดี๋ยวครูสั่งการบ้านนิดนึงนะคะให้เราลองทำมือก่อนเพียงแต่ว่าตัวให้เราทำมือเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราใช้สูตรไหนแต่ตัวโปรแกรมเนี่ยเอาไว้เช็คว่าเราอะทำถูกหรือเปล่านะคะ และเราเรียนอ่ะก็จะมีหลักๆอยู่สามโมเดลหนึ่งโมเดลที่เป็น เอ็ม เอ็ม วัน ไม่มีอะไรที่เป็นข้อจำกัดเลยลูกค้าก็ไม่จำกัดแถวคอยก็ไม่จำกัดใช่ไหมคือเป็น เอ็ม เอ็ม วัน ตัวนี้แล้วก็เป็น เอ็ม เอ็ม เอส ตัวนี้นะคะเป็น เอ็ม เอ็ม เอส ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีส่วนที่เป็น เอ็ม ดี นะคะตัวนี้นะคะ เอ็ม ดี วัน constant นะคะ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีเรื่องของ เอ็ม เอ็ม วัน เอ็ม เอ็ม เอส ที่เป็น finite กับ infinite probability เอ่อแบบ population นะคะ นี่เราจะสอบกันยังไงดีเนี่ย ก็เดี๋ยวครูขอประเมินสถานการณ์เดี๋ยวจะบอกเราช่วงสงกรานต์สิบหกว่าเรานัดกันสิบเก้าเนาะว่าจะเข้ามาได้หรือเปล่า เราต้องไม่ไปไหนช่วงนี้ติดเยอะนะครู เห็นประกาศที่ครูลงไหมล่ะปิดก็ปิดไปทีละตึกก็ทุกตึกก็สามคณะแล้วตอนเนี้ยนะฮะ
อาจารย์คะ ถามหน่อยค่ะไอ้ Muffler Shop เมื่อกี้ค่ะไอ้คอร์สเก้ากับสิบมันกำหนดมาให้ตรงไหนอะคะคือดูหาไม่เจอค่ะ
ด้านล่างนะลูก Muffler Shop ใช่ไหม Arnold Muffler Shop มันจะมีอยู่ด้านล่างครูเปิดตามครูเปิดที่อยู่ในในหนังสือลูก
หนังสือค่ะ
หนังสือมีหนังสือมีนะ ทีนี้เราก็มาดูการบ้านกันนะคะ ก็ให้ฝึกทำเพราะว่ามันไม่ได้ยากนะแทนค่าออก หลักการนะบทนี้นะหนึ่ง lambda กับ mu ถ้าเป็น period ต้องเป็น period เดียวกันเช่น per minute per hour per second per week per day อะไรไม่รู้ทำหน่วยให้เหมือนกัน lambda กับ mu อันนี้ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองนะคะเลือกโมเดลให้ถูกว่าโมเดลอันเนี้ยมันมีอะไรที่เป็น finite ไหมมีอะไรที่เป็น condition ไหมถ้าไม่มีอะไรบอกเลยนะคะมันก็จะเป็นแค่ เอ็ม เอ็ม วัน หรือ เอ็ม เอ็ม เอส เท่านั้นนะคะ โอ้โห มันจะเลือกให้เรานะคะ อ่ะสิบสามขีดสิบสี่ ข้อสิบสี่นะลูก ข้อสิบสี่ไปข้อ สิบเจ็ด ไปข้อ ข้อยี่สิบเก้า สิบสาม สิบเจ็ดยี่สิบเก้า ก็ สามสิบสอง แล้วสามสิบสอง อ่ะเอาสี่ข้อก่อนให้มันเป็นสี่โมเดล ไอ้ไว้ให้มันเป็นสามโมเดลอ่ามี เอ็ม เอ็ม วัน บ้าง เอ็ม เอ็ม เอส บ้างนะคะ แล้วก็พอเรารู้แล้วว่า lambda เป็นอะไรอะไรเป็นอะไรเราเลือกสูตรถูกเราก็มาคีย์ในนี้นะคะคีย์ในโปรแกรมนะคะเพื่อที่จะเช็คค่านะคะว่าถูกต้องหรือเปล่า